ประตูยอดเยี่ยมไทยลีกประจำเดือนพฤศจิกายน บดินทร์ ผาลาไทยลีกนัดที่ 12 ที่การท่าเรือ FC เอาชนะราชบุรีมิตรผล FC ไป 1-0 ในยามคับขันการยิงไกลของบดินทร์ ผาลาใช้การได้เสมอ นี่เป็นอีกเหตุผลที่เขามีชื่อติดทีมชาติไทยชุดซูซูกิครับกับลูกยิงลูกนี้ ต้องบอกว่าทั้งทิศทางและน้ำหนักพอดีเป๊ะๆแบบที่กำพลปฐมอัคคกุลพุ่งสุดทางแล้วจริงๆ
บดินทร์ ผาลาครับประคองตามเก็บเอาไว้ได้ อาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับบอลข้ามฟากของทางการท่าเรือ บดินทร์ตัดเข้าในแล้วลองซัดโลกแล้วโอ้โหสุดๆไปเลยครับ1-0การท่าเรือนำจากบดินทร์ ผาลาครับ
โอ้โหพอประกบห่างในการว่าบดินทร์มีโอกาสแล้วก็มีช่องตรงนี้ยิงยัดหายไปเลยครับนี่ครับช่องตรงนี้โอ้โหไม่มีใครเข้ามีแต่คนมอง โอ้โหเสร็จเลยครับ โอ้โห ไม่มีใครไปชิดตัวตรงนี้ก็ ไม่เหลือครับ มีช่องมีโอกาสตรงนี้ยิงยัดแล้วก็ยิงดีมากๆด้วยครับโอ้โหบอลเสียบเสาข้างตาข่ายเข้าไปเลย
ZENSEFootball